หนูต้องนอนแล้วรู้ไหม เออ เอออยากพูดจีบปากจีบคอโอ้โห น้องจีนคนเก่ง น้องจีนเก่งจริงๆชอบชมเขาอะ น้องจีนไม่ร้องไห้เลย เนอะ น้องจีนคนเก่ง
ไม่พูดเยอะ
เออ เออเด็กคำเดียวแหละ เอออุ้ย ประตูดังแล้ว ประตูดัง อู้
วันนี้พูดเยอะเลย
พูดทั้งวันแหละถามเกดเลย
พูดไม่เลิกเลย
พูดทั้งวันก็คุยทั้งวันแหละถ้าเขาลมณ์ดีอะ
นั่งคุยอยู่ตอน
คุยปากยื่นปากโอ้โห
อืม
เอ
นะถึงบอกว่าป๊าป๊ามาร้องไห้เลยก็ฮือฮือเก๋บอกนะแปลเดี๋ยวเขาจำหมด
๋
รู้ไหมร้องไห้มันเป็นยังไง รู้เปล่า รู้แต่น้องจีนคนเก่งก็จะอื้ออื้อ น้องจีนคนเก่งหน้าเยอะจังวันนี้ หน้ามาลอยเต็มเลย น้องจีน น้องจีนคนเก่ง เออคนเก่ง น้องจีนคนเก่ง